จงเรืองแสง อาอาณาจักรแห่งไมโคเรีย บ้านที่สวยตระการตาเต็มไปด้วยชีวิตเปล่งประกายและสิ่งมหัศจรรย์ มันคือโลกที่ปลีกวิเวกจากเมืองอื่นๆเพื่อเป็นการปกป้องตนเอง หลังผ่านอดีตที่ขมขื่นหลายปีของไมโคเรีย โคเรียมีมติแล้วว่าห้ามใครเข้าออกอย่างเด็ดขาด หลังจากหลายปีแห่งความสงบ แม่ทัพอย่างไซอา ต้องใช้ชีวิตสุขสบายมากกว่าการที่จะแกว่งดาบ เธอแทบจะไม่ระมัดระวังตัวเลย แทบไม่เลย
หลีกไปเจ้านี่ ตื่นไซอาตื่นได้แล้ว ไซอา
มีอะไรเหรอ
เจ้าต้องดูนี่
ฮะ เกิดอะไรขึ้นอะ
หน่วยสำรวจพบความไม่สงบเมื่อเย็นวันนี้ หลังจากค้นหาหลายชั่วโมงเราเจอป่าที่ไม่มีการเรืองแสงเลย
เจ้าคิดว่าไงบิ๊กส์ มันดูแย่ เอาเข้าจริง มันเหมือนฝันร้ายเลย บิ๊กสัมผัสได้ว่าบริเวณนี้ของไมโครเรียนั้นย่ำแย่มากเลยล่ะ มันอาจคืนสภาพไม่ได้ รู้ไหมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เราไม่รู้เลย
ถ้าเราสูญเสียพืชพันธุ์ไม้ เราก็จะไม่รอด พยายามทำให้ดีที่สุด ข้าจะอยู่สำรวจกับบิ๊กส์อีกสักหน่อยนะ
รับทราบ
เตรียมตั้งรับนะบิ๊กส์เจ้าเป็นใคร แล้วมาทำไมที่นี่ รีบตอบก่อนที่ข้าจะทำให้เจ้าพูดไม่ได้อีกต่อไป
ว้าวเดี๋ยวก่อนสิไม่ใช่ข้านะ
ดูเหมือนว่ามันคิดว่าเจ้าคือสิ่งที่น่ากังวลข้าเชื่อในการตัดสินใจของมัน
ก็ได้ก็ได้ข้าชื่อไทแนนข้าและกลุ่มของข้าแอบเข้ามาผ่านด่านแม่น้ำข้ามาเพื่อคุยกับแม่ทัพ
ก็เจ้าคุยอยู่นี่ไง
ฮะเจ้าเนี่ยเหรอแม่ทัพขอโทษขอโทษข้าไม่ได้มาร้ายข้ามาเพื่อเตือนขอร้องละคุยกันก่อนเจ้าห้ามหมาก่อนได้ไหม
บิ๊กส์ มันไม่ใช่หมา มันคือจิ้งจอกเรืองแสง
มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันกำลังขู่อยู่เจ้าก็ด้วยบิ๊กซ์พูดได้หรือเปล่า
ไม่ ถามพอแล้วนะ เข้าเรื่องดีกว่า
ข้ามาเพื่อเตือนเจ้าเรื่องการสลายตัวมันมีโรคร้าย
ข้าว่าแค่นี้เราก็เดาได้เองอยู่แล้ว ข้าจะส่งคนพาเจ้ากลับไปที่เจ้ามา ห้ามคนนอกเข้าไมโคเรีย
เดี๋ยวมันแพร่ระบาดด้วย
ว่าไงนะ
บ้านเกิดข้าเวชชั่นเมืองเกือบจะมืดสนิทพืชพันธุ์ไม้ของเราสลายและเหี่ยวเฉาไปหมดชาวบ้านไม่มีอาหารพืชที่แห้งตายกระทบต่อระบบน้ำของเรากลุ่มของข้ามาที่นี่เพื่อความหวังสุดท้ายโอกาสสุดท้ายที่จะช่วยพวกเรา
ครั้งต่อไปเจ้าจำเอาไว้ แทนที่จะดูหมิ่นแม่ทัพเหล่านักรบที่ยืนหยัดปกป้องพวกเจ้า
ข้าขอโทษจริงๆเจ้าช่วยพวกเราได้ไหม
บิ๊กส์ บิ๊กสัมผัสได้ถึงหายนะในเวสชัน ใช่ ข้าจะช่วยเจ้า เป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้ว เราต้องออกหาต้นตอของการสลายตัว ไมโคเรียคือแหล่งพืชพันธุ์ไม้เรืองแสงที่ใหญ่ที่สุดในเมืองของเรา เริ่มจากตรงนี้แหละที่ดีที่สุด ไปกันเถอะ
ตอนนี้เลยเหรอ
แล้วจะเมื่อไหร่ล่ะ
พรุ่งนี้ดีไหมล่ะหลังจากรวบรวมเสบียงแล้ว
อย่าไร้สาระนะ
เจ้าแปลกไปกว่าที่ข้าคิดเอาไว้เยอะเลย
ข้าพยายามที่จะไม่ตัดสินผู้อื่นก่อนที่จะรู้จักเขา เจ้าก็ควรทำแบบนั้นเหมือนกัน
เยี่ยม
และพวกเขาก็ออกเดินทาง
เราเดินกันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะท่านแม่ทัพเราพักสักหน่อยได้ไหม
การสลายตัวไม่เคยหยุดพัก แล้วเราจะหยุดทำไม
นี่มันดึกแล้วนะเราควรนอนกันได้แล้ว
เวลาไหนที่จะเหมาะกับการค้นหาพื้นที่ที่ถูกโรคร้ายโจมตี กับเวลาที่เราจะมองเห็นได้ว่ามีอะไรเรืองแสงหรือไม่เรืองแสง
ก็คงตอนที่เจ้าทำแบบนี้แหละ
บิ๊กส์จะบอกทีว่าเราควรไปทางไหน ตามหาพื้นที่มืดสลัว ทางนี้
เจ้าเป็นแม่ทัพได้ยังไงเนี่ยถ้าเจ้าไม่ว่าอะไร
ข้าสืบทอดตำแหน่งต่อจากพ่อน่ะ
ทำไมเขาถึงสละตำแหน่งล่ะ
เจ้าดูแลกองทัพของไมโคเรียไม่ได้หรอกถ้าเจ้าตายแล้ว
ขอโทษข้าไม่รู้
จะรู้ได้ยังไงล่ะ เจ้าอาศัยอยู่นอกกำแพงเมือง ข้อมูลมันไปไม่ทั่วถึงหรอก
แล้วแม่ของเจ้าล่ะ
ไม่เคยเจอ
ก็ดีเลย
หมายความว่ายังไง
แม่ข้าจากไปเมื่อสองปีก่อน
ข้าขอโทษ ข้าไม่น่าที่จะ
ไม่เป็นไรเจ้าจะรู้ได้ไงและก็เอ่อพ่อข้าทำใจรับไม่ได้เท่าไหร่เขาเสียไปเลย
เสียไปไหนเหรอ
เสียสตินะเขาไม่เหมือนเดิม เริ่มห่างเหินและเอาแต่พูดเศร้าเสียใจ เขาฝันถึงการขจัดความเจ็บปวด แต่เขาก็ยังกอดความเศร้านั้นไว้แน่นจนหาความสุขไม่ได้ ข้าเองก็ทนไม่ไหวเลยจากมาและเข้าร่วมทีม
กลุ่มของเจ้าชื่อนี้กันเหรอ ทีมน่ะ
ชื่อง่ายๆน่ะยากที่จะลืม
ข้าเสียใจเรื่องพ่อของเจ้าด้วย หวังว่าจะเจอความสงบ ความเศร้าคือปีศาจร้าย
เห็นได้ชัดว่าเราทั้งคู่รู้อะไรพอๆกัน
น่าจะอย่างนั้น มีอะไรบางอย่าง เราต้องไปแล้ว พร้อมไหม มีบางอย่างเกิดขึ้น แต่ไม่มีทางที่เราจะเตรียมตัวรับความจริง และสิ่งที่ผ่านเข้ามา
ทำยังไงดีล่ะ
หาต้นตอของสิ่งผิดปกติไปซะ อยู่กับข้าไว้ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่มีหวังด้านการป้องกันตัวเองเท่าไหร่
แทงใจดำชะมัด รอด้วย
นั่นมันคนนี่นะ
เจ้าจะบอกว่ามันเป็นฝีมือของคนงั้นเหรอ
เราจะต้องสื่อสาร
บ้าหรือเปล่าเจ้าน่ะ
แม่ทัพอย่ะ
ข้ามาเตือนเจ้าเรื่องโรคร้ายไม่ใช่มาสู้
น่าสนใจจริงๆที่ได้เจอนักรบที่ไม่อยากสู้นะ
ก็ข้าไม่รู้นี่
อยู่ข้างหลังข้า น่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้ามากกว่า เปิดเผยตัวมา ใครบังอาจมาทำลายผู้ให้ชีวิตของเรา เราต้องการกำลังเสริม โธ่ ข้าไม่มีวิธีติดต่อมัชเลย เร็วเข้า เจ้ามีอะไรในกระเป๋าที่ใช้ติดต่อสื่อสารกับคนของข้าได้บ้าง
เอ่อ อันนี้ได้ไหม
ก็คงได้แต่ภาวนา บิ๊กส์ตอนนี้เลย เหมือนที่เราฝึกกัน เจ้าทำได้ ข้าเห็นเจ้าฝึกมาแล้วนับไม่ถ้วน เจ้ารู้จักคนนี้เหรอ
พ่อ พ่อของข้า ไทแนน นั่นลูกเหรอ พ่อเองเหรอ พ่อทำอะไร เรื่องทั้งหมดนี่ คนทรยศ ให้พ่ออธิบายก่อน ได้โปรดก่อนมันจะกลับมา
เงานั้นกลับมาเหรอ
พ่อมีเวลาครู่เดียวก่อนที่ข้าจะจัดการกับโลกทางเลือกขี้ขลาดนี้ของพ่อ ลูกพ่อ พ่อขอโทษ พ่อไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ พ่อขายวิญญาณให้ความโศกเศร้า แล้วมันคุ้มค่าไหม ทั้งหมดนี่มันคุ้มไหม จากการขจัดความเจ็บปวดน่ะ พ่อไม่รู้ พ่อได้รับสัญญาว่าจะบรรเทาแค่นั้น พ่อคิดว่าพ่อเจ็บอยู่คนเดียวหรือไง พ่อเคยคิดสักหน่อยไหมว่าพ่อต้องการข้าเหมือนที่ข้าต้องการพ่อหลังจากเสียแม่ไปน่ะ
นี่ไม่ใช่เวลาถกเถียงนะ
พ่อต้องการเจ้าแน่นอน พ่อถึงจากมา เจ้าไม่ต้องมาห่วงพ่อหรอก นี่คือสิ่งที่ครอบครัวเป็นนะ
ถ้าเขาขายวิญญาณไปแล้วจริงๆ เขากูไม่กลับแล้ว เงานั่นจะกลับมาได้ตลอด เราต้องเตรียมตัวสู้
ลูกพ่อ พ่อขอโทษ พ่อจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย พ่อสัมผัสได้ว่าเงากำลังกลับมา เตรียมตัวให้พร้อม
มัชอยู่ไหนนะ เขาต้องเห็นพลุสิ
พ่อไม่รู้จะเอาชนะมันยังไง พ่อไม่รู้จะปลดปล่อยความเจ็บปวดและพลังไปยังไง เข้มแข็งไว้นะพ่อ
เปลี่ยนใจอย่างนั้นเหรอ
ช่วยข้าที
ตอนนี้แหละ ไทยนั้นมีแค่เจ้าที่จะจบเรื่องนี้ได้
ข้าเหรอ
ใช่เจ้านี่แหละเจ้าต้องเข้าไปหาเขาเจ้าจะพาเขาออกจากเงานั่นและจบมันได้
พ่อข้า ข้ารู้ว่าพ่อรู้สึกยังไงความเจ็บปวดกัดกินข้าทุกวัน ข้าไม่รู้วิธีจัดการกับมันแต่ข้ารู้ว่าไม่ใช่การถอนตัวจากคนที่รู้จักและรักเรา เราหลบเลี่ยงความเศร้าไม่ได้จากการทำข้อตกลงกับมัน นึกถึงแม่สินึกถึงรอยยิ้มของแม่ นึกถึงตอนไปชายหาดที่เราเก็บฟอสซิลและนอนอาบแดดกัน แสงแดด ข้ารู้ว่าพ่อไม่อยากได้แบบนี้ข้ารู้ว่าพ่อเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น พ่อ ข้ายกโทษให้ ข้าอยู่นี่แล้วพ่อไม่ได้โดดเดี่ยวพ่อไม่มีวันโดดเดี่ยวข้าสัญญา ลูกข้า ข้ามีความสุขจริงๆ เป็นอะไรไหม พ่อเหลือเวลาไม่มากแล้วป่าจะเอาพ่อไปด้วย พ่อขอโทษ พ่อควรอยู่กับลูกในตอนที่เสียใจเรื่องแม่ด้วยกัน พ่อไม่มีวันชดเชยมันได้แต่ตอนนี้พ่อไปเจอแม่อย่างสงบได้แล้วเมื่อรู้ว่าลูกรับมือมันได้ พ่อไม่นะ อย่าไป พ่อรักลูกนะ
มันไม่น่าจะเติบโตกลับคืนมาได้
ส่วนพ่อข้าไม่เคยที่จะมีความสุขได้อีกต่อไป เรามาแล้วข้าศึกอยู่ไหน
ไซอาและไทแนนเอาชนะความมืดมนได้ในเดือนถัดมาการที่ไซอาเหยียดไทแนนได้เปลี่ยนมาเป็นการเคารพและชื่นชมพวกเขาฝึกฝีมือด้วยกันบ่อยๆ และกลายเป็นเพื่อนกัน จากความสัมพันธ์ของพวกเขาไซอาอยากจะเปิดประตูเมืองไมโคเรียเป็นครั้งแรกในประวัติการที่ยินดีเปิดรับคนภายนอกเข้ามาเส้นทางค้าขายเพิ่มขึ้นและเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆถึงแม้ไทแนนจะกลับไปหาทีมเพื่อสอนพวกเขาให้ใช้เทคนิคต่างๆที่ได้เรียนรู้จากไซอาและพวกทหาร ไมโคเรียพร้อมต้อนรับเขาเสมอ นับจากวันนั้นความมืดไม่เคยย่างกรายยังไมโคเรียอีกเลย การเรืองแสงของสิ่งมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองและเสริมพลังให้กับผู้ที่ถูกมันดูดกลืนอำนาจถ้าถามว่าข้ารู้ได้ยังไง ก็ความลับบางอย่างก็ควรเป็นความลับต่อไป บ๊ายบาย